สวัสดีนะครับวันนี้นะครับร้าน JS เจริญยนต์นะครับมีวิบากในตำนานนะครับคันนี้เป็น Honda mtx หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับทะเบียนพร้อมโอนภาษีเต็มเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับรถก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับอุตลูฟสองทีทำงานถังแยกนะครับผม นะครับก็เดี๋ยวพาชม detail รอบๆคันก่อนนะครับผม คันนี้นะครับได้ล้อหน้าล้อหลังเนี่ยเป็นอลูมิเนียมหน้าหลังเลยนะครับยางดอกแน่นๆเลยนะครับยางใหม่นะครับผมโซ่สเตอร์ ของใหม่นะครับใช้งานได้อีกนานนะครับ ไฟติดครบทุกจุดนะครับผมคันนี้ นะครับแต่ไม่ดังนะครับ นี่ครับโช้คหน้าโช้คหลังก็ปกติเบรกหน้าเบรกหลังปกตินะครับผม นี่นะโซ่สเตอร์ก็ฟันหนาๆเลยนะครับผม นี่นะครับ สีก็แห้งๆนะครับเดิมๆนะครับโครงทำสีใหม่นะครับ ทำสีแดงนะครับตรงเล่มนะครับเลขทะเบียนสวยนะครับผม อุปกรณ์แท้เดิมอยู่ครบนะครับ นี่เรือนไมล์นะครับผม นะครับก็เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงดูนะครับผมคันนี้นะครับ เออตำหนิมีคันเกียร์เชื่อมหนึ่งจุดนะครับผมคันสตาร์ทไม่เชื่อมนะครับ นี่นะครับ ท่อเนี่ยก็จะเป็นท่อญี่ปุ่นทั้งเส้นเลยนะครับเป็น เอ็ม เทค ตัวนอกทั้งเส้นเลยแพงมากครับท่อใบหนึ่งก็ ท่อใบหนึ่งพร้อมปลายก็อยู่ประมาณ สี่ห้าพันต้องมีนะครับ นี่นะครับความร้อนปกตินะครับเกียร์เข้าปกติคลัตช์ปกตินะครับผม นี่นะครับ ความร้อนปกตินะครับผม นี่นะครับ ก็เดิมๆแห้งๆนะครับ ตำหนิก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับก็ตามภาษารถเก่านะครับผม ครับซื้อโดยตรงกับเจ้าของครับคันนี้ พร้อมโอนนะครับรับประกันการโอนสามสิบวันอ่ะมาก็เดี๋ยวลองชมฟัง มาฟังคลิปเสียงเครื่องกันนะครับ นี่นะครับ นี่เครื่องเย็นๆนะครับผมนะ เครื่องขณะเย็นๆนะครับสตาร์ททีเดียวติดนะคันนี้อุตลูปสองทีทำงานถังแยกปกตินะครับมา ก็เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับ นิ่มๆ คันนี้ ไฟหน้าไฟหลังไฟเบรกติดครบ นะครับ อ่ะเดี๋ยวทดสอบไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวติดปกตินะครับผม เครื่องนิ่มๆนะครับ ไฟสถานะขึ้นหมด นี่ เครื่องเดินเบานิ่มๆนะครับ ก็สามารถจัดส่งได้ทุกจังหวัดนะครับผมมีบริการเก็บปลายทางได้นะครับมัดจำค่าขนส่งนะครับผมนะครับค่าขนส่งนะครับขึ้นอยู่แต่ละจังหวัดนะครับแต่ละจังหวัดไม่เท่ากันนะครับผม ภาคกลางสตาร์ท หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับภาคกลางนะครับ อีสานก็อีกราคาหนึ่งนะครับภาคเหนือก็อีกราคาภาคใต้ก็อีกราคาหนึ่งอ่ะเดี๋ยวลองดับก่อน ดับปุ๊บอ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทใหม่ดูนะครับว่ามันสตาร์ทง่ายไหมนะครับผม ทีเดียวติดนะครับ ก็ร้าน เจ เอส เจริญยนต์นะครับอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับอำเภอลาดหลุมแก้วนะครับผมตำบลระแหงนะครับมาไม่ถูกนะครับจับ จี พี เอส มาที่ร้าน เจ เอส เจริญยนต์ได้เลยนะครับหรือ search ใน Google นะครับ search ใน Google นะครับ พิมพ์คำว่าร้าน เจ เอส เจริญยนต์นะครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นแผนที่แล้วก็เดินทางมาได้เลยนะครับก่อนเดินทางก็ต้องโทรมานัดก่อนนะครับว่าสนใจคันไหนรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับผม จะได้ล็อกคิวไว้ให้ดูถูกนะครับ โอตลูปทำงานถังแยกนะครับคันนี้นะ รับประกันการโอนสามสิบวันนะครับหรือหนึ่งเดือนนะครับผม เครื่องนิ่มๆเลยนะครับเครื่องเดินเบานิ่มๆนะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ็ม เทค นะครับ ราคานะครับก็เปิดอยู่ที่นะครับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับราคานะครับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับเบอร์โทรติดต่อร้านนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด นะครับก็ขอบพระคุณครับ